สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ ช่วงนี้อัปเดตสินค้าบ่อยหน่อยนะคะ สินค้าค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ พร้อมส่งในไทยทุกรุ่นค่ะ หากตัวไหนที่ไม่มีทางเราจะจะแจ้งลูกค้าว่าเป็นงาน พี สิบห้า วันค่ะ จะมีพวกอะไหล่สินค้าแยกขายค่ะ จะเป็นฐานบะฐานหนาฐานบางฐานแฉก มีอะไหล่สีเงินสีทองแล้วก็สีดำค่ะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ตัวราวผ้าราคาส่ง สองพัน ค่ะ มีเลทส่ง สิบ ชุดขึ้นไปนะคะ ทักสอบถามแอดมินบ้านเขียวได้ค่ะ แล้วก็จะมีงานฐานลายไม้มาใหม่ค่ะ สองสีค่ะ พร้อมส่งค่ะ หากต้องการลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนอะไร สามารถสั่งแยกได้นะคะ ทางเราก็ขายค่ะ ราวผ้าสามารถค้าแบบได้นะคะ หากต้องการเป็นเลทส่งค่ะ สีเงินสีทองสีดำ ราคาเท่ากันค่ะ หากจะเป็นตัวทรงหยดน้ำรุ่นนี้ pre-order ค่ะ สิบห้า วันค่ะ ทางเรารับจัดหาสินค้างานแปลกๆนะคะ ที่โรงงานมีขายทุกรุ่นค่ะ ฐานวงรีตัวนี้ส่ง สองพันสี่ร้อย ค่ะ หุ่นจะมีหลายสไตล์ให้เลือกนะคะ มีหัว ไม่มีหัว หัวตัด หัวเงิน หัวทอง แขนไม้ แขนเงิน แขนทอง สีขาว สีดำ มีทุกรุ่นค่ะ เป็นงานส่งขึ้นห้างค่ะ ราคาส่งตรงจากโรงงานค่ะ งานหุ่นมีเก็บปลายทาง เปิดโค้ดส่งด่วนนะคะ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ มีเก็บปลายทาง หากลูกค้าอยู่โซนกรุงเทพสามารถเรียก Messenger หรือจะรับสินค้าเองได้เลยค่ะ งานด่วนงานรีบสั่งสินค้าล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ทางเราจะต้องเช็คสินค้าก่อนส่งทุกครั้งค่ะ กรณีลูกค้าให้จัดส่งในช่วงกลางคืนทางเราทักสอบถามได้นะคะ ทางเราสามารถจัดส่งให้ได้ค่ะ เก็บปลายทางหนึ่งตัวทางเราก็ส่งนะคะ ด่วนรีบใช้ด่วนเปิดเปิดร้านไลฟ์สดไม่ทันใจ ทักสอบถามได้เลยค่ะ มีพวกไม้แขวนอะคริลิกตัวหนีบห่วงพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ สินค้าบางรายการทางเราจะปักตะกร้าใน TikTok ค่ะ ไม้แขวนอะคริลิกรุ่นหนาตอนนี้จะพร้อมส่งเป็นสีขาวค่ะ หากเป็นไม้แขวนอะคริลิกมีหลายรุ่นให้เลือกค่ะ จะมีแบบบางแบบหนาค่ะ ทักสอบถามได้ค่ะ หุ่นมีหลายรุ่นหลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ มีเก็บปลายทางทุกรุ่นค่ะ กรณีส่ง Messenger ทางเราไม่มีเก็บปลายทางค่ะ ลูกค้าสามารถเรียกรถรับของเองได้ค่ะ ถ้าขอเลือกแบบได้นะคะ ฐาน ฐานหนา ฐานบาง มีสีเงิน สีทอง สีดำ พร้อมส่งทุกแบบค่ะ งานแขนจะเป็นแขนไม้แท้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นฐานไม้ค่ะ พร้อมส่งค่ะ จุกไม้ หัวผ้า ฐานแฉก ฐานเหลี่ยม เหลี่ยมหนา มีหมดค่ะ หุ่นมีหลายรุ่นให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะมีสองไซส์นะคะ S กับ M ค่ะ เป็นรุ่นเบสิกค่ะ จุกเงินจุกทองจุกไม้ มีหัวมีพร้อมส่งค่ะ หรือจะเป็นตัวหัวตัดผ้าตัดเงินตัดทองก็ได้นะคะ หัวสามารถเปลี่ยนได้ทุกรุ่นค่ะ รุ่นนี้จะแพงหน่อยค่ะ เป็นงานมีต้นขาค่ะ หัวผ้าหัวเงินหัวทอง หัวตัดผ้ามีพร้อมส่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าหนาลินินอย่างดีค่ะ รุ่นฐานหนาแขนเงินแขนทองจัดโปรนะคะ ตัวละ สี่พันแปดร้อย ลดเหลือตัวละ สี่พันห้าร้อย ค่ะ สินค้างานสวยตรงปกค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสไตล์เกาหลีค่ะ ตัวสไตล์เกาหลีจะเป็นไหล่ตั้งค่ะ หุ่นแต่ละแบบแต่ละรุ่นคล้ายๆกันนะคะ แต่ดูดีๆไม่เหมือนกันค่ะ ราวผ้าก็มีพร้อมส่งค่ะ งานหุ่นผู้ชายก็มีนะคะ ฐานหนาฐานบาง ฐานแฉก มีพร้อมส่งค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ขายแยกค่ะ แขนหุ่นที่ของทางเราเป็นแขนไม้อย่างดีเลยค่ะ เป็นไม้แท้ค่ะ แขนเงินแขนทองพร้อมส่งค่ะ สินค้างานส่งขึ้นห้างทุกตัวค่ะ ถ้าเป็นตัวฐานบางตัวละ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะ ฐานบาง ฐานแฉก ฐานกลม หุ่นมีให้เลือกหลายรุ่นค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ไปแล้วค่ะ